สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเงินนะคะเราจะแสดงวิธีหาคำตอบกันค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ ในหน้าที่165ข้อ5กระโปรงราคา 345.75 บาทเสื้อราคา399 บาทเสื้อราคามากกว่ากระโปรงเท่าไรมากกว่ากันเท่าไรต้องทำวิธี ลบนะคะวิธีทำบรรทัดแรกเขียนหน่วยเป็น บาทกับสตางค์ เรามาดูนะคะกระโปรงราคา 345.75 บาท เสื้อราคา399 บาทเสื้อแพงกว่าใช่ไหมคะเอา399เป็นตัวตั้งเราก็จะเขียนได้ว่า เสื้อราคา399 บาท 0 สตางค์ บรรทัดต่อไปนะคะ กระโปรงราคา345 บาท 75 สตางค์ใส่เครื่องหมายลบขีดเส้นใต้1เส้น บรรทัดต่อไปเขียนตามที่โจทย์ถามเลยค่ะก็จะได้ว่าเสื้อราคามากกว่ากระโปรง ทำการลบเลขนะคะในหน่วยสตางค์0ลบ75ไม่ได้ไปขอยืมหลักหน้ามา1เป็น100นะคะ ต่อไป399ให้เขาขอยืมไป1เหลือ398ทำการลบเลขค่ะ0ลบ5ไม่ได้ขอยืมหลักหน้ามา1เป็น10ค่ะ5แล้วนับให้ถึง10 5แล้ว6 7 8 9 10เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ5ต่อไป10ให้เขาขอยืมไป1เหลือ9 9ลบ7ค่ะ7แล้วนับให้ถึง9 7แล้ว8 9เหลือ2นะคะต่อไป8ลบ5ค่ะ5แล้วนับให้ถึง8 5แล้ว6 7 8เท่าไหร่คะ3นะคะต่อไป9ลบ4ค่ะ4แล้วนับให้ถึง9 4แล้ว5 6 7 8 9เท่าไหร่คะ5นะคะต่อไป3ลบ3เหลือ0ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะเราก็จะได้ว่าเสื้อราคามากกว่ากระโปรง53 บาท 25 สตางค์ ข้อ5ตอบเสื้อราคามากกว่ากระโปรง53 บาท 25 สตางค์ไม่ยากใช่ไหมคะ ต่อไปมาดูข้อ 6 ค่ะ แม่ซื้อทุเรียน 550.50 บาท ซื้อมังคุด 200.75 บาท แม่จ่ายเงินซื้อทุเรียนและมังคุดทั้งหมดเท่าไหร่ ซื้อ2อย่างต้องจ่ายเงินเพิ่มมากขึ้น ต้องทำวิธีอะไรคะ บวกนะคะ วิธีทำบรรทัดแรกเขียนหน่วยค่ะ เป็น บาทกับสตางค์ บรรทัดต่อไปนะคะ เขียนว่า แม่ซื้อทุเรียน เท่าไหร่คะในโจทย์ 550 บาท 50 สตางค์ บรรทัดต่อไปเขียนว่า ซื้อมังคุด เท่าไหร่คะในโจทย์ 200 บาท 75 สตางค์ ใส่เครื่องหมายบวก ขีดเส้นใต้ 1 เส้น บรรทัดต่อไปเขียนตามที่โจทย์ถามเลยค่ะ ก็จะได้ว่า แม่จ่ายเงินซื้อทุเรียนและมังคุดทั้งหมด ทำการบวกเลขค่ะ 0 บวก 5 ได้ 5 5 บวก 7 ค่ะ 7 ไว้ในใจ 5 เก่ามานับรวมกัน 7 แล้ว 8 9 10 11 12 ได้ 125 สตางค์ ต่อไป 0 บวก 0 ได้ 0 5 บวก 0 ได้ 5 5 บวก 2 ได้ 5 แล้ว 6 7 นะคะ ก็จะได้ 750 บาท 125 สตางค์ คราวนี้ 125 สตางค์ นะคะ สามารถเป็นบาทได้ บรรทัดต่อไปเขียนว่า หรือมีอยู่ 125 ให้เข้าไป 100 ก็จะเหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 25 ให้เข้าไป 100 สตางค์ เท่ากับ 1 บาทนะคะ เดิมมี 750 บวกกับอีก 1 เป็น 751 นะคะ ก็จะได้ว่าแม่จ่ายเงินซื้อทุเรียนและมังคุดทั้งหมด 751 บาท 25 สตางค์ ข้อ 6 ตอบ แม่จ่ายเงินซื้อทุเรียนและมังคุดทั้งหมด 751 บาท 25 สตางค์ เป็นยังไงบ้างคะ โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเงินไม่ยากใช่ไหมคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ